สวัสดีครับ ผม Rawi นะครับ ก็สถานการณ์โควิดตอนนี้ทั่วโลกก็เรียกว่ามากกว่า 100 ล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็ในอเมริกาเองเนี่ยก็มากกว่า 26 ล้านคนนะครับ ผู้ป่วยนะครับ มีผู้เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า เกือบจะ 430,000 คนละครับ แต่ว่าหลังจากเริ่มมีวัคซีนมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ยอดจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหรือว่าผู้เสียชีวิตมากขึ้นก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าก็มีสายพันธุ์ใหม่นะครับของโควิด ซึ่งมาจากทางบราซิล แล้วก็ทางของอเมริกาเองด้วยนะครับ ส่วนวัคซีนที่มีอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็มีข่าวแล้วว่าสามารถใช้ได้นะครับ มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโควิดจากทางอังกฤษ แล้วก็ทางเซาท์แอฟริกานะครับ แต่ว่าก็ยังต้องรอดูว่าจากทางเซาท์อเมริกาคือพวกบราซิล แล้วก็ของอเมริกาเองเนี่ยวัคซีนจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ แต่เขาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะมีการฉีดวัคซีนเป็น booster เข็มที่ 3 นะครับที่จะคิดว่าสามารถช่วยเหลือในการป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่จาก 2 ทางนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็มีคนไข้โควิดที่ต้องดูแลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าหายจากโควิดแล้วเนี่ย แต่ก็ยังต้องดูแลอยู่ เขาเรียกว่าเป็นโควิด long hauler นะครับ หรือว่าผู้ป่วย long COVID นะครับ หรือว่า post acute COVID syndrome คือเขาหายจากการป่วยโควิดแล้วล่ะ แต่ยังมีอาการต่างๆมากขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับผู้ป่วยโควิดที่ผมทำงานดูแลรักษาอยู่เนี่ยนะครับ ทางกายภาพบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่ผู้ป่วยโควิดอย่างเดียวโดยตรงนะครับ จะเป็นผู้ที่ต้องมีอาการที่จะได้รับการรักษาทางด้านกายภาพบำบัด เช่นผ่าตัดมาหรือว่าหกล้มกระดูกหักมาประสบอุบัติเหตุมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็คือจะมาติดโควิดเอาทีหลังนะครับ บางทีก็จากการพบเจอเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวจากการไปพบปะกันนะครับ แล้วก็มีอาการทางโควิดขึ้นนะครับ ซึ่งการรักษาเนี่ยผมจะไม่ได้ดูแลเรื่องระบบการหายใจโดยตรงนะครับ เพราะว่าที่นี่ในอเมริกาเขาจะมี respiratory therapist ที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่เรื่องการจัดท่าการควบคุม เครื่องช่วยหายใจอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งคุณหมอก็จะ ให้ respiratory therapist เป็นผู้จัดการ ส่วนเราก็จะ ดูแลเรื่อง ระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ สำหรับผู้ที่มีอาการอ่อนแรง แล้วก็ มีความเสี่ยงที่จะล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ ส่วน อย่างที่ผมไปดูผู้ป่วยตามบ้านเนี่ยนะครับ ก็คือ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยเขาเรียกว่าเป็น long covid นะครับ หรือว่า post acute covid syndrome นะครับ หรือสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า COVID long hauler ก็คือผู้ที่มีอาการ ของโควิดนะครับ 19 นะครับ หลังจากที่หายแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอาการอยู่นะ เช่น หลายๆคนเนี่ย บางที หายแล้วยังต้อง need ออกซิเจนอยู่เลยนะครับ ต้องใช้ออกซิเจนอยู่ แล้วก็ หลายๆคนก็คือยังมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ ถึงขั้นแบบ fatigue หรือว่าอ่อนล้าเนี่ยอย่าง ง่ายๆอยู่นะครับ ผู้ป่วยบางคนที่ผมดูแลด้วยเนี่ย บางคนเคยเป็นนักวิ่งมาก่อน สามารถวิ่งได้เป็น 10 กิโลง่ายๆเลย แต่ว่าพอ หายจากโควิดแล้วเนี่ย บางที 3-4 เดือนมาละ แค่เดินขึ้นบันได 14 ขั้นยังเหนื่อยมากเลยนะครับ หลายๆคนก็ยังรู้สึกบอกว่า ยังมีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะครับ จากการ ทำกิจกรรม กิจวัตรประจำวันง่ายๆเนี่ยแหละนะครับ บางทีแค่เดินลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ กลับมานี่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้ว บางคน ก็ดีหน่อยยังพอออกไป ทำอะไรได้ข้างนอกบ้าง แต่กลับมานี่กลายเป็นว่าเขาปวดหัวอย่างมากเลยนะครับ สำหรับคนผู้หญิงบางคนยังมีอาการ ผมร่วงมากๆด้วยนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ย บางที อย่างคนที่ผมไปดูแลอยู่ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปตรวจกับคุณหมอนะครับ คุณหมอก็ตรวจหัวใจตรวจ ปอดทำเอ็กซเรย์ MRI อะไรพวกนี้แต่ก็บอกว่าผลออกมาปกติ นะฮะ ก็คือคุณหมอบอกว่า ไม่สามารถ มองเห็นความผิดปกติได้ง่ายๆว่า เกิดจากหัวใจปอดอะไรโดยตรงนะครับ แต่ว่าผู้ป่วยทุกคนก็ยังยืนยันว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการจริงๆที่เขาประสบอยู่นะฮะ ก็ หลายๆคนนะครับ บางที 5 เดือน 6 เดือนผ่านมาแล้วเนี่ย ก็ยังรู้สึกอ่อนล้าอยู่ บางคนเริ่มกลับไปทำงานได้ แต่กลับมาก็ถึงบ้าน ก็เหนื่อยจนถึงขั้นแบบว่าทำอะไรต่อไม่ไหวก็มีนะครับ บางคนก็เขามีอาการหลงลืมนะครับ ง่ายๆ ประเภท ที่ว่าบางทีจะนึกคำพูดอะไรแล้วก็นึกไม่ออกนะครับ แม้แต่การพูดจา โดยทั่วไปเนี่ยกับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงาน ภาษาที่ใช้อยู่ประจำทุกวันบางทีก็ หลงหลงลืมๆนะครับ นึกไม่ค่อยออก เขาเรียกว่าเป็น COVID brain fog เหมือนกับว่าเรามีหมอกอยู่ใน สมองเนี่ยนะครับ <coughs> บางคนนี่ ไม่เคยเป็น ภูมิแพ้อะไรมาก่อนเลย อยู่ๆก็มาเกิดอาการ allergy นะครับ แพ้ขึ้นมาได้ง่ายๆ บางคน เป็นหนักหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีอาการของเบาหวานเกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งไปตรวจสอบทีหลังเนี่ยปรากฏว่า เหมือนกับม้ามเนี่ยมี การถูกทำลายนะครับ หลังจากที่ ป่วยโควิดแล้วนะฮะ บางคนนี่มีอาการเหมือนเป็นสโตรกเลยด้วย ก็คือ เหมือน มีอาการแบบเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์อะไรเงี้ยนะครับ มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้านเดียว นะฮะ ซึ่ง ก็เป็นอยู่นานนะครับ แต่บางทีแบบเป็น 5 เดือน 6 เดือนแล้วก็หายก็มี นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ คิดว่าคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ตอนนี้ที่ทางอเมริกาแล้วก็ยุโรปหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ เริ่มเขาเรียกเปิดเป็น โควิด care นะครับ หรือ post COVID care นะครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลทางนิวยอร์ก Mount Sinai Medical เนี่ย เขาก็เปิดเป็น unit ใหม่ขึ้นมาเป็น post COVID care ขึ้นมา ดูแลผู้ป่วยทางนี้โดยเฉพาะ ซึ่งนอกจากการรับการรักษาทางยานะครับ ซึ่งคุณหมออาจจะให้พวกสเตียรอยด์ในการลดการอักเสบ แล้วก็ยาอย่างอื่นแล้วเนี่ย ก็จะมีการรักษาทางกายภาพบำบัด ขึ้นมาเพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับที่อ่อนแรงแล้วก็ บางคนที่มีอาการแบบ สูญเสีย balance นะครับ เดินแล้วจะล้มง่ายๆ หรือว่า บางคนเนี่ย อาจจะแบบอย่างที่บอกก็คือแค่ขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยมากๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องมาทำกายภาพบำบัด ด้วยเพื่อ เสริมสร้างความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ช่วยให้เขา ได้กลับมาสามารถ ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ อาการของโควิดมันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ ช่วงที่เป็นโควิดเท่านั้นนะครับ หลายๆคนก็ มีอาการป่วย ติดตามมานะครับ เป็นระยะเวลายาว ครับสำหรับผู้ที่มีอาการของ post acute COVID syndrome นะครับ หรือว่าผู้ป่วย long COVID เนี่ย ก็สามารถ พบได้ประมาณ 10% จากผู้ที่ป่วยจาก COVID-19 ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง มีอาการต่อเนื่องมาเป็นหลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนเลยก็มีนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาว่าเกิดจากการที่ร่างกายนะครับขาดออกซิเจน แล้วก็ มีการอักเสบของอวัยวะภายในแล้วก็ผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากการป่วยจากโควิด -19 ครับ ครับ ยังไงก็ตามนะครับ การเจ็บป่วย ไม่ว่าจะจากตัว เชื้อโควิด -19 เอง หรือว่า จากภาวะแทรกซ้อน ระยะยาวนะครับ หลังจากการป่วยเป็นโควิด -19 ก็ตาม มันก็ยังสามารถมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบนะครับ ต่อร่างกายเราได้อย่างมากเลยในหลาย ๆ ด้าน การไม่เจ็บป่วยเลยจึงสำคัญที่สุดนะครับ ยังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่สามารถป้องกันเราได้อย่าง 100% นะครับ ก็ใส่หน้ากากนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็ ระวังรักษาตัวเราให้ ปลอดภัยนะครับ ไม่นำตัวไปสู่ความเสี่ยง จึงเป็นหนทางที่ยังดีที่สุดอยู่ นะฮะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ สวัสดีครับ.